สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับสำหรับชาวบ้านฆราวาสเนี่ยนะโลกียธรรมก็มีส่วนสำคัญนะโลกุตตรธรรมก็สามารถทำได้นะครับไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับ โลกุตตรธรรมคืออะไรก็คือทำนะเพื่อความเหนือโลกหรือจะบอกว่าโลกทำร้ายเราไม่ได้หรือความทุกข์เนี่ยทำร้ายเราไม่ได้นะถ้าเราไม่มีโลกุตตรธรรมนะครับมีแต่โลกียธรรมเนี่ยก็เราก็ตกอยู่ในเขาเรียกว่าโลกธรรมแปดนะ เราก็จะทำใจไม่ได้ถึงแม้เรามียศวันหนึ่งก็ต้องเสื่อมยศนะมีลาภก็เสื่อมลาภนะครับมีสักการะสรรเสริญมันก็เสื่อมได้หมดนะเราทำใจไม่ได้นั่นเองแต่ถ้าเรามีโลกุตตรธรรมเนี่ยนะเราจะสามารถเข้าใจนะถึงกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินะครับว่าทุกอย่างมันมีเหตุ เหตุดีเหตุเสื่อมนะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรกฎแห่งกรรมเป็นอย่างไรกฎไตรลักษณ์เป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมหรือการไปถึงโลกุตตรธรรมสำหรับชาวบ้านฆราวาสเนี่ยต้องบอกว่ายากไหมก็ต้องบอกว่ายาก แต่ถามว่า ยากไปเพื่อจะง่ายนะเพราะอะไรครับมันทำไมถึงต้องยากไปเพื่อจะง่ายเพราะว่าการที่คำสอนพระเจ้าจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยาก นะคำสอนพระเจ้าเป็นเรื่องที่ง่ายและตรงไปตรงมาแต่เราไม่สามารถเห็นได้เพราะความยากอยู่ที่จิตเราไม่สงบ จิตเราขาดสมาธิเมื่อจิตเราไม่มีความสงบขาดสมาธิไม่ตั้งมั่นมันไม่สามารถมองเห็นได้ มองเห็นอะไรครับมองเห็นขันธ์ห้านะขันธ์ห้าคือสิ่งที่ถูกรู้ แล้วก็สิ่งที่รู้ก็คือจิต เพราะฉะนั้นจิตไปรู้ขันธ์ห้าก็ความหมายคือนะถ้าเราแยกไม่ออกนะครับว่าจิตตัวรู้กับขันธ์ห้าเนี่ยมันคนละสิ่งกันเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถไปถึงโลกุตตรธรรมได้นั่นเองนะครับเพราะเราจะแยกให้ออกนะของตัวรู้และสิ่งที่ถูกรู้ทำอย่างไรก็ต้องใช้สมาธิถ้าจิตเราไม่มีความสงบไม่มีสมาธิมันจะแยกไม่ออกหรือมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นว่าไอ้สิ่งที่ถูกรู้นะกับตัวรู้เนี่ยมันเป็นคนละสิ่งกันนะมันก็ไปมองเห็นอยู่อย่างเดียวก็คือมันรู้ทุกอย่างเป็นก้อนมันเห็นขันธ์ห้าเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนหรือเป็นตัวเป็นตนของมันทั้งหมดไอ้ความเห็นผิดนี่แหละครับก็เรียกว่ามันไม่สามารถที่ เราจะฝ่าขึ้นไปสู่โลกุตตรธรรมได้เพราะฉะนั้นนะครับบันไดขั้นแรกสู่นิพพานเนี่ยก็คือการแยกให้ออกของตัวรู้และสิ่งที่ถูกรู้ ก็เรียกว่าเป็นการทำลายความเห็นผิดนะครับหรือว่ามิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่สามารถทำการแยกระหว่างสิ่งที่ถูกรู้และตัวรู้ได้เนี่ย เราจึงไม่สามารถขึ้นบันไดขั้นแรกนั่นเองแต่การจะขึ้นบันไดขั้นแรกได้ ต้องใช้กำลังจิตกำลังใจนั่นคือสมาธินั่นคือความสงบที่เพียงพอที่สามารถทำให้จิตรู้ได้ นะครับแยกออกได้ว่าสิ่งที่ถูกรู้ กับตัวรู้เป็นคนละสิ่งกันนะครับเพราะฉะนั้นบันไดขั้นแรกสู่นิพพานเนี่ยนิพพานไม่ใช่สถานที่นะนิพพานนะไม่ใช่สวรรค์นะครับนะนิพพานเนี่ยเป็นเรื่องราวของจิตใจที่สิ้นกิเลส นะถ้าจิตใจที่สิ้นกิเลสก็จะสัมผัสนิพพานได้นะนิพพานก็คือสภาวะของการดับกิเลสเป็นขั้นๆนะถ้าใครสามารถดับได้นะถึงสี่ขั้นพูดง่ายขึ้นบันไดครบสี่ขั้นก็เรียกว่านิพพานสมบูรณ์นะก็ไม่เกิดนะครับแต่บันไดขั้นแรกที่จะขึ้นไปสู่นิพพานเนี่ยก็คือการเห็นนะแยกออกนะระหว่างสิ่งที่ถูกรู้กับตัวรู้นะครับก็เรียกว่าแยกออกก็ทำลายมิจฉาทิฏฐิไปนั่นเองแล้วก็นิพพานไม่ใช่สวรรค์นะครับถ้านิพพานเป็นสวรรค์เนี่ยเหล่าเทพเทวดาที่มีกายทิพย์ที่อุบัติอยู่ในสวรรค์อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องรู้นิพพานนะเพราะฉะนั้นนิพพานเป็นเรื่องของภายในจิตใจก็แปลว่าเทพเทวดาที่อยู่ในสวรรค์เขาก็ไม่เข้าใจเรื่องราวในจิตใจเขาเหมือนกันถ้าเขาไม่ได้เจริญสติภาวนา ไม่ได้เจริญสมถะภาวนาไม่ได้เจริญวิปัสสนาภาวนาเขาก็ไม่สามารถรู้เรื่องราวในจิตใจเขาได้เช่นเดียวกัน ถึงแม้เขาจะมีกายทิพย์ถึงแม้เขาจะอยู่ในโลกทิพย์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของนิพพาน ไม่ใช่เรื่องที่อยู่นอกภายในจิตใจเรานะครับเป็นเรื่องราวที่อยู่ภายในจิตใจ จิตใจที่สิ้นกิเลสตัณหานั่นเอง เพราะฉะนั้นใครต้องการเข้าใจนิพพานบันไดก้าวแรกเลยคือต้องแยกให้ออก นะของตัวรู้และสิ่งที่ถูกรู้นั่นเองถ้าแยกออกปุ๊บนะความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิก็จะถูกทำลายลงนะครับก็เป็นบันไดขั้นแรก ที่เรียกว่าก้าวสู่นิพพานที่แท้จริงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ